เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวมึงเป็นเอดอยู่มึงมั่ว
ไอ ไอ้เหยาเหยา
พี่โรเบิร์ตสวัสดีพี่
ดีครับ
นี่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ขอมัวมัวทีหนึ่งได้ไหม
เอ้ย พี่อยากได้มีดทำไงวะบิลลี่
ที่ต้องทำงานครับ
มันใช้เงินเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่
ชุดละหมื่นห้าครับประมาณประมาณประมาณ
มันแปดล้านแปดล้านแปดล้าน
แปดล้านเลยเหรอลำพังกูเจ็ดแสน
แล้วถ้าเกิดว่า
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
ก็หายากละ
ราคามันจะถูก
ดีครับ
ครับ
จะแพงมัน
เมื่อกี้พี่ถามซี่ศิลามาเขาบอกว่าถ้ามีแก๊งมัน
ว่าจะไหน เดี๋ยวไปแวะดูแล
เออโอเค
จะตีง่ายกว่าถูกกว่า
ใช่แต่ก็เสียวพรครับ
ติดไม่ติดไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือกล่องของสภามันเปิดมาจะได้เหรียญดำเลยจะขึ้นมีดเล่มหนึ่งเนี่ยเราต้องมีปากฉลามก่อนปากฉลามใช้เหรียญดำเนี่ยสองร้อยสองร้อยเหรียญเหรียญสีม่วงอ่ะ
ยังไงยังไงเราก็ต้องมีปากต้องผ่านปากฉลามก่อนอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ถูกพี่ต้องเอาเหรียญเหรียญดำอ่ะสองร้อยอันไปขึ้นปากฉลามแล้วพอได้ปากฉลามพี่ก็ต้องหาอีกสองเหรียญละสองเหรียญดำอ่ะเพื่อที่จะมาขึ้นมีดนึกออกไหมมันเป็นเหมือนอะไรอีก tier หนึ่งของปากฉลามที่มันไม่ชัวร์คือบูปินบูปินคือทางผ่านเหมือนพี่จะมีอุปกรณ์เนี้ยเพื่อที่จะตีแบบมีดอ่ะนึกออกปะ
คืออยากทำจริงๆอันนี้คือสาระเลยอยากทำเว้ยที่กูจะสื่อก็คือกูอยากทำแล้วก็แบบเผื่อแบบใครแม่งโกนส้นตีนจะได้แบบเอาแทงกับเขาบ้างไงมันใช้เงินเท่าไหร่ในการทำ
เออ
เงินห้าหมื่น
ปากฉลาม
สองแสนครับโดยประมาณ
ของแสนเอง
ก็ซื้อของผมแสนห้าอีกห้าหมื่นตีบูปิน
แล้วก็ไปลองไปลองวัดใจดูว่าติดไม่ติดเงี้ยเหรอ
ใช่
ไปดิไปดิไปดิ
อ่ะลองดูดิลองดูลองดูบ้างลองดู
มันห้าสิบห้าสิบเลยพี่
เอามากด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 มาให้ผมเลยพี่กดให้ผมแสนห้า
ไม่ไปคันนี้ไปคันฟ้าเนี่ย
แสนห้าไอ้เหี้ยหมดตัวเลยว่ะมีแสนเจ็ดคือกูไม่มีเงินใช้เลยนะเดี๋ยว
ใช่ ใช่พี่เอามาแสนสอง
กูขี้เกียจไปถ่ายคนอื่นอีกไง
คือพี่ไม่คือแสนเจ็ดนี่คือหมดเลยเหรอ
ใช่หมดหมดเลยเพราะว่าพี่ซื้อรถมาไงแล้วอันนี้คือคือวัดดวงใช่ไหม
ใช่
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้น
สวัสดีครับพี่โรเบิร์ต
มาทำปากฉลามไหมน้อง
ใช่พี่แต่แต่ถ้าสมมติว่าซื้อไว้ก็ดี
เฮ้ยแล้วพี่โรเบิร์ตเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
พี่เมตังกับนายทุนนี่พี่บิลลี่น้องบิลลี่เขาจัดการให้บิล
ห้าหมื่นเลยนะ
ไม่เขาซื้อกู
ลี่ลดลดลดให้พิเศษ
ไม่ลดแต่พี่ต้องให้ผมอีกห้าหมื่น
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
พี่ต้องให้ผมอีกห้าหมื่น
โอ้โหแพงเลยว่ะยาว
ปกติปากฉลามสามล้านนะไอ้พี่โรเบิร์ต
เอ้ยตลกเปล่าอันนี้ทำบูปิ้นทำบูปิ้น
จริง อ๋อทำแค่บูปิน
ไว้ไว้เบห้าอันอันละสองหมื่นหนึ่งแสน
เออ ทำแค่บูปิ้น คือตอนนี้เดี๋ยวไอ้บิลลี่มันจัดของมาให้แล้วกูก็คือกดตีอย่างเดียวกดตีที่โต๊ะ
ใช่ พี่ล็อก
หมวดบูปิน
บูปิ้นแป๊บนึงนะแต่วะอ่าอยู่ที่บูปิ้นตอนนี้แล้วมันให้ติ๊กมัน
แรกเลยแรกเลย
แล้วก็อีอี
ขึ้นเหลืองๆตรงขวดอะ
คลิกซ้ายไปเลยคลิกซ้ายไปเลยครับแล้วกดขวาล่างตรงคำว่าครับ
ครับนี่คือตีแล้วเหรอ
ใช่พี่กดคลิกที่ button ก่อนนะ
คลิกแล้วแล้วก็จะมีแบบให้เลือกของนู่นนี่นั่นว่ามันเรามีต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็คราฟเหรอ
พี่
พี่พอแล้วพี่ก็กดเลย
พี่สวดมนต์ก่อนเปล่า
รุ่นใหญ่เขากดเลย
แล้ว
เขาเรียกกดทีเผยน้อง
ตึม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 
อันนี้คือถ้าไม่ได้ก็คือเงินศูนย์ไปเลยเหรอ
ตึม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 
ใช่ครับทุกอย่างถูกเปล่า
เย็ดเค
ตึมตึม
เฮ้ย
ไอ้น้อง
เฮ้ยติดเลยว่ะ
ดวงดีเหมือนมิตรเลย
ไอ้น้องเฮ้ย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 
หยอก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 
มินเกินมินเกิน
หยอก
อ่าทีนี้พี่ก็เอาบูปินไปเก็บในตู้
ทำทำไงลากเข้าไปเหรอ
ไม่พี่เปิดอ๋อลากเข้าไปพี่
เฮ้ยกูมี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 ตู้เยลเลอร์เยลเลอร์
เออ
ก่อนที่พี่จะทำปลาฉลามได้อะพี่ต้องมาตีบูปินอันหนึ่งก่อน
บูปินอะไรอีก
พี่จะตีบูปินไม้ครับไม้เบสหรือไม้กอล์ฟมันต้องตีมันต้องตีสองอย่างนี้ก่อนนะแบบให้แตกอ่ะสองร้อยที
พี่ก็ตี
ก๊อป
พี่ต้องตีสองอย่างนี้ก่อนครับคือพอมันถ้าเกิดมาตีไม่ติดใช่ป่ะมันจะมีคำว่าเหรียญ unlucky coin เห็นป่ะมันจะได้อันนี้มากดพี่กดคลิกไปที่ไม้กอล์ฟก่อน
อ๋อเห็นแล้ว unlucky เปล่า
กดคลิกเลย อ่า unlucky coin
โอเค
เนี่ยพี่ต้องมีไอ้เหี้ยเนี่ยสองร้อยเหรียญถึงจะทำปากฉลามได้คลิกไปที่ปากฉลามเลย
อ๋อแต่คือเอาง่ายๆเราต้องทำบูปินเบสบอลกับไม้กอล์ฟก่อน
ใช่อันไหนก็ ได้สักอันหนึ่ง
แล้วก็มาคราฟให้มันแตกเรื่อยๆถ้าติดก็ช่างมันอย่างเงี้ยเหรอมันยังไงอะมันก็ไม่ได้เหรียญ
ได้ไม้ไงพี่ได้ไม้ได้ไม้ก็ใช่ไงพี่
ก็ไม่ได้เหรียญ
ก็ดีกว่าไงพี่
อ่ะสมมติพี่ทำไม้กอล์ฟนะสมมติกดไปร้อยครั้งแล้วโอ้แตกร้อยครั้งเลยว่ะแล้วครั้งที่ร้อยหนึ่งคือมีไม้กอล์ฟเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เราจะเอายังไงต่ออีกร้อยหนึ่ง
ก็ตีไปพี่
ตีธรรมดาพี่ก็เอาไม้กอล์ฟไปเก็บเข้าตู้แล้วก็ตีต่อเลย
อ๋อถ้าติดอีกก็เก็บเข้าตู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ใช่พี่ก็ได้อาวุธเพิ่มหลายชิ้นอะไร
ไม่แล้วมีอาวุธเพิ่มแล้วเพื่ออะไรอ่ะมันใช้ได้แค่อันเดียวนี่
แต่ว่าสุดท้ายพี่มีสำรองไงถ้าเกิดพี่โดนอุ้มหายของพี่ก็หายไปเลยนะ
ทำอะไรดีกว่ากันทำอะไรดีกว่ากัน
ไม่พี่อยากเล่นอะไรดีกว่าต้องถามพี่ไว้
มึงลองคิดดิว่ากูต้องเล่นอะไร
ไม้กอล์ฟพี่ทรงพี่ต้องไม้กอล์ฟ
อย่างพี่อ่ะไม่ต้องเล่นหรอก
ปากดีนะปากดีนะปากดีนะแรงไปเปล่าบิลลี่
ตั้งกันไปซื้อกล่องดำกับน้าสองร้อยกล่องมันจะได้เหรียญดำอ่ะก็คือไอ้อาราคีคอยอ่ะสองร้อยเหรียญเลย
อ้าวแล้วแล้วเอาแล้วถ้างั้นทำบูปินมาเพื่ออะไรอ่ะ
ขึ้นปลาฉลามไงพี่ถ้าเกิดพี่จะขึ้นปลาฉลามพี่ก็ต้องมีบูปินปลาฉลามครับ
อันนี้คือหนึ่งสมมุติเรามีบูปินปลาฉลามแต่ว่าถ้าเราจะตีก็ไปเอากล่องดำมาได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
กล่องดำนี่ใช้กี่เหรียญ
พี่จะไม่พี่จะไม่ได้ลุ้นไม้เฉยก็คือแบบจะไม่จะไม่มีสิทธิ์ได้ไม้เบสไม่กอล์ฟอ่ะพี่จะเปิดมันได้เป็นเหรียญเลย
ร้านไหนดีกว่ากันถ้าให้มึงแนะนำ
ถ้าถ้าผมผมตีธรรมดาเลยครับ
เนี่ยแหละคอนเทนต์แล้วล่ะเราจะหาเงินจากไหนสามล้านมาตีของสามล้านแม่งเยอะมากเลยนะสวัสดีครับพี่ชาย
ลูกผมเองพี่
ชื่ออะไรอ๋อนี่ลูกมึงเหรอ
ใช่ไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้พี่บอย
คนในช่องกูเขาบอกมันรวย
รวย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 
ป้าผมเลยครับ
หลังพี่อยากได้ปากฉลามมาหลัง
พี่ได้ของอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเว้ย
จาน
พี่ต้องทำงาน
กูขอเล่นแต่ถ้าได้จริงอ่ะกูเอานะ
พี่เอาไงรู้ รู้ผมรู้
ถ้ากูเริ่มต้นกูต้องมีเงินเท่าไหร่แบบเริ่มต้นเลย
มีตังค์สักสามแสนอย่างน้อยแล้วก็ทำงานเก็บเงิน
กี่วันได้
อาทิตย์หนึ่งเต็ม
ตอนนี้มึงมีแค่ปากฉลามเหรอ
ไม่มี
อ้าวแล้วพูดเหมือนมี
บอยมาเร็ว
ไปไหนไปไหน
ผมพาไปดูวิธีหาเงิน
โอเค
เฮ้ยไอ้เขียว
ครับพี่ว่าไงครับ
เจ็ดสี่
ตามศรัทธาใช่ไหม
สี่แปดสี่แปดสี่แปดน้องชาย
สวัสดีครับ
พี่มากับบิลลี่
อย่ายุ่งกับน้องมันพี่ไปเร็ว
เผื่อน้องมันเคิร์ฟ
ส
สวัสดีครับ
พี่โก้เหรอ
ครับพี่
ขอสองพันดิ
มึงอาชีพเดียวกูเลยนี่หว่าอันนี้เขาเรียกอะไรบิลลี่
เขาเรียกว่าขอ
ขอขอ
พี่โรเบิร์ตแทนได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ไม่ได้ใช่บิลลี่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเวดลี่โทนอยู่นู่นอ่ะ
กระเป๋าเจ็ดสี่
แต่กูว่าได้มาหลายหลายแสนแล้วกูถ่ายมาเฟียอีกทีนึงกูถ่ายมาเฟียอีกทีนึงอันอันนี้ใช่ไหมที่มันบอกจะพากูมาดู
เงินนะดิช่วงนี้ขอบคุณมากครับใช่
อ้าวไอ้เหี้ยไปขึ้นรถใครอะไอ้รอกูด้วยรอกูด้วย
เคน
อ๋อมึงไม่มีคนทำนี่มึงเลยเอากูจะดึงกูเข้าไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ไว้มึงต่อยเป็นปะ
พอได้อยู่พี่
เอออยากฝึกอ่ะ
ก็แพ้ผมอ่ะ
เฮ้ยแม่ไปดิหน้าโรงพยาบาลไปดิไปดิ
อันมาดีกว่า
ไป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 
หมื่น
จากหน้าโรงพยาบาล
เย็นลูกโอเคพี่ชาย
เอางี้ได้เดี๋ยวผมสับไปนะเดี๋ยวจะไปปล้นกัน
อ๋อปล้นมันใช่ปะ
ใช่ใช่
เฟี้ยวเฟี้ยวมึงฆ่ามันได้เหรอแล้วกดอะไรปล้นมึงสอนกูด้วยดิ
มันต้องพี่พี่มีแมเบสไหมแมเบสอยู่ในตัวไหม
ไม่เคยมีเลยว่ะเอางี้เอางี้มึงมึงปล้นแล้วมาให้กูโอเคปะ
โอ้โอ้โอ้แต่เลือดผมน้อยจัดเอายังเอายัง
เติมเลือดแป๊บ
เฮ้ยไม่มีเลือดเหมือนกันเลือดเหลือเหลือเหลือติ่งอ่ะ
เอาดีๆดิ
เหลือเหลือใต้หัวใจ
มึงก็ไปเติมดิไปเติมมันดิมึงไปเติม
ระเบิดไปกันพี่ไปไปไปพี่ระเบิด
มา เอาดิ
เฮ้ย ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายไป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  โอ้
มันมีตังค์ไหมมันไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
กูเซฟกูเซฟพอ
ไม่มีอะไรเลย
สมน้ำหน้าไอ้ควาย
เงิน เงินเจ็ดสิบบาท
วางแผนกันมาอย่างดีแม่
เงินเจ็ดสิบบาท
ไปนอนไปนอนแล้วก็มาต่อยกันจริงนี่กูอยากรู้แดงถ้าถ้าเงินเหลือไม่รู้ทำอะไรก็มาทำมีดที่พี่ได้นะ เอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาดิแล้วคุยอะไรมาดิอุ้ย
พี่นะ
<laughs> ได้ได้อยู่ได้อยู่เอาดิคนละหมัดสองหมัดเฮ้ยไอแดงไอแดงเออสวนหน่อยสวนหน่อยโอ้โหไว้ต้องเอาเอาหยุดเอาจัดเลยไว้ไว้ไม่หยุดเลยอ่ะไว้ไม่หยุดเลยแดงยืนนิ่งเลยเฮ้ยบักเปล่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยต่อยกูแบบว่าไม่ได้ส่วนเลยมีสาวยังมีสาวยัง
มันเขาหลังเขา
ไม่มีกูไม่มุ่งกูไม่
เออ
เขาสำลัก
มุ่งกูไม่มุ่งสาวถ้ามีมีดเดี๋ยวกูมุ่งให้อ่ะกูสุดให้เลยเอางี้ดีกว่า
มีแกมไหมนะ
ถ้ามีมีดกูสุดโต่งให้เลยมึงชี้เลยอ่ะคนไหนกูเดินเข้าไปจัดให้เลยอ่ะมึงสองคนใครเข้มกว่ากัน
ไป บิน
โอ้พี่ไว้เดี๋ยวผมต่อยไม่เป็นเลย
โอ้โหพี่พี่พี่เล่นมาก่อนผมมาพี่โรเบิร์ต
เล่นก่อนเฮียอะไรไอ้สัส
เฮ้ย
ถ้ากูแพ้มึงเก่งแต่ถ้ามึงแพ้แสนหนึ่ง
<laughs> ผมได้แค่เก่งเหรอ
มึงได้หน้ามึงได้หน้ามึงมึงมึงเฟี้ยวจัดเลยอ่ะเอายัง
มา
เอาดิ เอาดิเอา อ่ะน้าสวน น้า เอา
ไอ้เหี้ยมันแหลกจากไว้สัตว์
เออหก หกหกหก
โอ้ยมันติดอ่ะไปไปกลางถนนด้วยอ่ะพี่
หก
โอ้ยโอ้
ตรงนี้มันติดอ่ะมันมันติดแล้วพี่จะต่อยเป็นแบบเมื่อกี้
เออว่ะมัน มันนี่เกินว่ะเลือดมึงเหลือเท่าไหร่เลือดเอาเลือดก่อน
ตรงบนหัวใจพอดีเลยพี่
โหเหี้ยเลือดมึงเหลือเยอะกูเยอะเลยกูอยู่ตรงกลางหัวใจบวกพอดีเป๊ะเลย
อ๋อโอเคพี่ต่อยพี่ต่อยมาพี่ต่อยมา
กี่หมัดอะ
เรื่อยๆเลยพี่เดี๋ยวผมบอก
เท่ายัง
หน้าใกล้หน้าใกล้เท่าละ
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเอายัง ทำไมเซิร์ฟนี้มันต่อยไม่เหมือนเซิร์ฟนู้นเลยวะคุณผู้ชม จังหวะไม่ได้เลยอะ <laughs> จังหวะไม่ได้เลยว่ะแบบที่กูที่กูเรียนมาสองวันอะเชี่ยต้องไปกันหมดแล้วไอ้สัตว์ปล่อยกูนอนแล้วก็ไปไอ้พวกเหี้ย ไปไหนไปไหน
เจอหลาดเขียวพี่
โอเค โอทีน้องรถแรงรถทีน้อง แรงเกิน
แม่แต่พี่เดินไปไกลเลยนะ
แรงเกินแรงเกิน
<laughs> เอ้าเขาไปไหนกันหมดอ่ะไอแดงไปไหนอะพี่
ไม่รู้มันนอนอยู่เปล่าไอสัตว์ไม่ใช่เรา
<laughs> พี่ทิ้งมันเหรอ
ไม่กูไม่รู้มันนอนอยู่หรือเปล่ากูไม่รู้เมื่อกี้มีแค่กูกับมึงต่อยกันไง มึงโทรหามันดิ
มันมันก็เดินไปด้วยโอเค
ขับรถเซียนน่ะหนีตำรวจโอ้ไม่เซียน
พี่มีที่แต่งตัวกระดาษเขียวกัน เขาอยู่นั่น
ที่ที่ไหนวะ
เนี่ยจะตามผมมาพี่มารถผมก็ได้นะ
เออรอรอรถ โอเคโอเค แต่รถมึงไม่ค่อยแรงอะดิมันโอเคเหรอ
โหรถผมจะจะจะพังอะดิ
อ๋อเย็นลือเย็นลือ
รถผมนี่ตัวแรงเลยนะผมบอกเลย พี่พี่แต่งตัวอะไรกันเนี่ยเอาดีๆดิ แป๊บนึงผมแต่งด้วยดีกว่ามันเลขอะไรวะ
โรเบิร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊อบ